สวัสดีพี่ๆทุกคน น้องๆเพื่อนๆ โบอยากจะขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆคำแนะนำ คำบอกสอน โบขอบคุณทุกๆคน พี่ๆทุกคนที่เป็นห่วงและเป็นกำลังใจให้โบ โบรู้ว่ามันยากกับการที่จะทำใจ กับการเสียคนที่เรารักมากที่สุดในชีวิต โบจะพยายาม โบจะพยายามทำใจให้เร็วขึ้น มันรวดเร็วเกินไป แต่ยังไงโบต้องขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ วันไหนที่โบเข้มแข็งขึ้น โบจะกลับมา โบจะพยายามเป็นคนเดิมให้เร็วที่สุด โบขอบคุณทุกๆกำลังใจจริงๆจากใจของโบและครอบครัวของโบ จะเข้มแข็งให้เร็วขึ้น จะกลับมาหาพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณกำลังใจที่ให้มานะคะ อยู่เคียงข้างโบเสมอ ทุกๆคนที่เขียนคอมเมนต์เข้ามาในชุมชนที่โบโพสต์ลงไป โบต้องขอขอบคุณทุกคนด้วย ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆหลายๆคน แม้กระทั่งฝั่งตรงข้าม แม้กระทั่งคนที่ไม่ชอบ โบไม่รู้ว่าเป็นใครบ้าง แต่โบต้องขอบคุณ จากใจจริงของโบ ขอบคุณค่ะ